ลึกเข้าไปในผืนป่าของจังหวัดอุทัยธานี มีสถานที่ลับที่ธรรมชาติซ่อนเอาไว้ ที่นี่คือหุบป่าตาด ป่าดึกดำบรรพ์ที่เหมือนหยุดเวลาเอาไว้หลายล้านปี เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบไม้ ทางเข้าคืออุโมงค์ถ้ำหิน ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ
เฮ้ย ตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นร่องน้ำนะ
แต่เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านไป โลกอีกใบจะเปิดออกตรงหน้า
สวยงาม
สบายๆ ชิวๆเนาะระวังหินร่วงค่ะเขาบอก
ระวังหินที่จะร่วงใส่ โอ้โห สวยมากครับทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน หลังจากที่เราเดินลอดช่วงอุโมงค์มืดประมาณ หกสิบ เมตร เกิดมานานแล้วนะเนี่ย
อืม
น่าจะตั้งแต่ยุคจูราสสิก
ใช่ยุคหิน
ยุคไดโนเสาร์
นี่คือเหมือนเราแบบว่าข้ามลงมาแบบจากเขาที่เราเห็นตอนที่ที่พักอยู่นะแล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะ
ใช่
สุดยอดเลยอะไป
อ๋อนี่ นี่ นี่ นี่คือต้นตาดเหรอ
ต้นตาดหมื่นกว่าต้นจากที่เนี่ย
อ๋อ นี่คือต้นตาดนะครับทุกคน
ที่เราเห็น
หุบป่าตาดโอบล้อมไปด้วยหน้าผาสูงชัน แสงแดดลอดผ่านยอดไม้สูง อากาศเย็นสบายในทุกจังหวะของการเดินทาง ที่นี่เต็มไปด้วยพืชไม้โบราณ พันไม้หายาก ที่ยังคงมีชีวิต หนึ่งในนั้นคือต้นตาด พืชเฉพาะถิ่นที่สามารถพบได้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย
เหมือนเราแค่เดินอ้อมตรงนี้ครับ แล้วก็กลับ โอ้โหต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์
กว่าพันปีอะไรเนี่ย
สำหรับใครที่มาที่นี่คือต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เลย จุดไฮไลท์ จุด unseen โอ้โห ทุกคน ยังกันในหนัง โอ้โหกิ้งกือมังกรสีชมพู แห่งเดียวในโลก ครับ
แต่เมื่อเช้าเราได้ลาบไปแล้วนะ
สาธุ
ใช่ป่ะมันเอามากินได้ใช่ป่ะ
คล้ายๆนะ เดี๋ยว เศียรพญานาคนะครับ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นช้างกว่าร้อยเชือกแต่ว่าถ้าดูภาพรวมๆอ่ะ
นาคีรอคอยม่านหินย้อยช้างร้อยเชือก Amazing
ทุกก้าวคือการผจญภัย ทุกลมหายใจคือการเรียนรู้ นี่ไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่มันคือการกลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริง หุบป่าตาด ธรรมชาติที่ไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่พร้อมที่จะมอบความทรงจำที่คุณจะไม่มีวันลืม